หลังจากที่ Umamusume เนี่ยเปิดให้ทั่วโลกได้เล่นกันแล้วเนี่ยคือนอกจากเกมกระแสจะดีมากๆแล้วทำให้คนสนใจที่อยากจะไปดูแอนิเมชันนะครับผมที่เขาทำแค่โปรโมทเกมเฉยๆอะถามว่าเราหาได้ไหมหาได้ครับตาม YouTube ครับผมมีแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสามเลยงั้นผมจะมารีวิวสักหน่อยแล้วกันว่าแต่ละซีซั่นเนี่ยในความคิดผมว่ามันสนุกยังไงเป็นอะไรยังไงนะครับผมโอเคโดยซีซั่นแรกเนี่ยเขาจะชูโรง Special Week กับ Silent Suzuka ส่วนใหญ่เลยนะครับผมซึ่งผมดูแล้วแบบโอ้โหเนื้อหาแบบอบอุ่นมากฮาเศร้าก็มีนิดหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ดูได้เรื่อยๆครับนี่เป็นซีซั่นที่ผมวนดูเยอะที่สุดแล้วคือแบบมันสนุกอะอบอุ่นมากๆเลยอะแต่พอเข้าซีซั่นสองเท่านั้นแหละโอ้โหลูกนี้ตั้งใจไอ้เหี้ย
ดังเปี้ยเลย ลูกนี้ตั้งใจไอ้เหี้ย
แม่งทำได้ยังไงก็ไม่รู้เนื้อเรื่องโคตรดีมีสิบสามตอนอ่ะผมร้องไห้ไปแล้วสิบสองตอนอ่ะคือเนื้อเรื่องดีมากระหว่างโทไคเทโอกับเมจิโร่แม็คควีนนะอู้สุดยอดเชื่อว่าตอนจบของซีซั่นสองเนี่ยไม่น้อยก็มากอ่ะต้องมีคนน้ำตาซึมคนน้ำตาไหลเพราะความพีคของมันอ่ะแต่ถ้าถามว่าผมร้องไห้กับฉากไหนหนักสุดฉากที่เมจิโร่แม็คควีนนะครับรู้ตัวว่าเอ็นตัวเองเนี่ยอักเสบแล้วไม่สามารถวิ่งได้ต่อไปอีกแล้วอ่ะคือทำไมผมถึงเศร้าเพราะว่าผมอ่ะก็เป็นนักบอลนักฟุตซอลเหมือนกันผมมีปัญหาแบบน้องเลยก็คือถ้าหากว่าเราทำอะไรที่มันเต็มที่เกินไปกับสิ่งที่เราชอบเนี่ยเอ็นมันจะอักเสบแล้วเราจะไม่สามารถกลับมาทำได้อีกคือผมเข้าใจแม็คควีนมากๆฉากเนี้ยผมร้องไห้ผมถึงขั้นที่กด spacebar หยุดอ่ะแล้วไปนอนที่หมอนข้างแล้วร้องไห้ใส่หมอนข้างจนแม่งเปียกอ่ะเหี้ยส่วนซีซั่นสามมีแต่คนด่าเนาะคือแบบมันก็ไม่ได้ด่าทุกคนหรอกคือเขามองว่าคิตาซันแบ็กเนี่ยคือแบบดูแบบอะไร โอ พี ไปหน่อยอ่ะแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยดูรุ่นพี่ดูเทโอดูอะไรที่ผ่านมาดูไซเลนซูซูกะสิขาหักกว่าจะฟื้นกว่าจะอะไรแต่น้องเขาไม่เจ็บเลยแล้วเขาแบบน้องดู โอ พี มากๆเอ้ยอันนี้ผมพอเข้าใจนะเว้ยและความสัมพันธ์ระหว่างน้องคิตะกับน้องเพชรเออผมเรียกน้องเพชรเนาะคือมันก็ใช้ได้ครับผมถึงมันจะไม่เทียบเท่ากับคู่ของเทโอกับแม็คควีนแน่นอนแต่มันก็พอดูได้ครับโดยรวมเนี่ยสามซีซั่นเนี่ยคุณสามารถดูได้แบบอินได้เลยอินเนื้อเรื่องได้เลยหรือคุณจะไปตามดูซินเดอเรลล่าใน Netflix ก็ได้ไปดูเออเขาเรียกอะไรนะช่องทางธรรมชาติ The Movie ก็ได้ซึ่งวันที่ห้าตุลาของปีนี้ซินเดอเรลล่าเกย์ของโอคุริแคปก็จะมาแล้วนะครับผม